คลิปนี้เราจะมาสอนทำแป้งเม็ดบัวกันนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมหลักก็คือ เม็ดบัวตากแห้ง ซึ่งขั้นตอนในการทำแป้งเม็ดบัวคือ นำเม็ดบัวที่ตากแห้งดีแล้ว มาปั่นให้ละเอียด ก็สามารถจะได้แป้งเม็ดบัวนำไปใช้งานได้เลยครับ ซึ่งแป้งที่ได้จากเม็ดบัวนี้สามารถนำไปแทน แป้งสาลีในสูตรอาหารหรือขนมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เท่านี้เราก็จะได้ แป้งเม็ดบัวสำหรับ นำไปใช้ประกอบอาหารหรือบรรจุซองขายได้แล้วครับ